จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ Channel ทุกท่านเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับของมือสองกันบ้างไหมครับ ร้านขายของเก่า หรือไม่ก็ร้านที่ขายพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าๆมือสองราคาถูก หรือไม่ก็เก็บได้จากข้างทาง สิ่งของพวกนี้บางครั้งก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้น เราไม่ได้เอากลับมาแค่สิ่งของเท่านั้น แต่มันยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นกลับมากับเราด้วยเราเลยต้องพบเจอกับสิ่งที่แปลกไปตั้งแต่มีของชิ้นนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน พร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยครับ เรื่องที่ผมจะเล่านี้ ผมนำมาจากเว็บ The House Online เรื่องนี้ส่งมาจากคุณมินนี่ครับ คุณมินนี่เล่าว่าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนั้นอายุได้ประมาณ แปดเก้า ขวบ อาศัยอยู่ในบ้านเช่าแห่งหนึ่ง แถวบางแค พ่อมีอาชีพขับรถแท็กซี่ ส่วนแม่เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด แม่จะขายอยู่ที่หน้าปากซอยทางเข้าบ้าน โดยจะเก็บร้านประมาณห้าโมงเย็นและเข็นรถกลับบ้านคนเดียวทุกวัน เรากลับจากโรงเรียนก็จะมารอแม่อยู่ที่บ้าน แม่เราจะเป็นคนชอบเก็บของเก่า เวลาไปเจอของอะไรที่คนทิ้งตามถังขยะ ถ้าแม่เห็นแล้วถูกใจก็จะนำกลับมาอยู่ที่บ้านเสมอ จนพ่อบ่นอยู่บ่อยๆว่ารกบ้านแล้วจะเก็บอะไรกันนักกันหนา แต่แม่ก็ไม่เคยฟังเพราะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคุณแม่ เราก็ไม่ได้อะไร คิดว่าแม่ไม่ได้ไปขโมย หรือไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็ช่างเถอะ จนมีอยู่วันหนึ่ง แม่ถืออะไรบางอย่างติดมือกลับมาด้วย เราถามแม่ว่า นั่นอะไรอะแม่ แม่บอกว่าเป็นตะเกียงจุดน้ำมัน เท่าที่เราจำได้ มันมีขนาดเล็กๆ สีฟ้ายังใหม่อยู่เลย และของสิ่งนี้เองที่ทำให้เรากับแม่ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่กับการเก็บของเก่าเข้าบ้าน คืนวันนั้นเอง แม่เราก็จุดตะเกียงดวงนั้นไว้บนหลังตู้เย็น และกางมุ้งเข้านอน ตามปกติเวลาประมาณตีสาม พอเราจะออกไปขับแท็กซี่เพื่อไปรับแม่ค้าช่วงเช้ามืด ทีนี้ก็จะเหลือแม่กับเรานอนอยู่ในมุ้ง ทันใดนั้นเองเราได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงหัวเราะสลับกันไปมาจากน้ำเสียงคือเป็นผู้ชายวัยกลางคน หัวเราะ <laughs> และร้องไห้ วนอยู่แบบนั้นตลอดประมาณสามนาที เรากับแม่ตกใจมาก เพราะได้ยินเสียงกันทั้งคู่ นอนกอดกัน ร้องกรีดอยู่ในมุ้ง คือมันไม่ตลกเลย ถ้าใครได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น น่ากลัวมาก ต้นเสียงมันมาจากตู้เย็น ไฟตะเกียงดวงนั้นก็ยังติดอยู่ไม่ดับ ส่วนไฟในห้องก็ปิดมืด สักพัก เสียงนั่นถึงเงียบลง เรากับแม่นอนไม่พูดไม่จาอะไร ไม่กล้าออกจากมุ้งไปดู เพราะกลัวจะเจออะไรที่น่ากลัวกว่านั้น คือกลัวจนหัวใจแทบจะวาย กลัวจนตัวสั่น แม่กับเราเป็นคนกลัวผีมากๆ ถึงมากที่สุด แล้วพวกเราก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ พอเช้าฟ้าสว่าง แม่ตื่นมาก็เรียกเรา แล้วเรากับแม่ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อมุ้งและของทุกๆอย่างในห้องมันดำไปหมด ดำแม้กระทั่งหน้าแม่กับเรา เหมือนเป็นฝุ่นเขม่าวควันที่มาจากตะเกียงดวงนั้นที่ดับไปแล้ว ทำให้ในห้องเลอะไปหมดเลย แต่พอเรากับแม่ออกจากมุ้งถึงกับต้องร้องกรีด เพราะพื้นที่บ้านที่เป็นฝุ่นเขม่าวดำมันมีรอยเท้าคน เป็นรอยเท้าย่ำเดินไปทั่วห้องเลย แค่นั้นยังไม่พอที่ผนังก็มีรอยมืออยู่หลายจุด เรารีบถามแม่ว่าเมื่อคืนที่เจอคืออะไร แล้วนี่รอยมือรอยเท้าใคร เป็นเพราะตะเกียงนี่เหรอ แม่เลยเล่าให้ฟังว่า แม่เก็บตะเกียงนี้ได้จากเสาไฟฟ้า หน้าปากซอยบ้าน เดี๋ยวแม่จะเอามันไปวางไว้ที่เดิม แล้วแม่ก็ออกไปขายของตามปกติ ส่วนเราก็ไปโรงเรียน ตกเย็นแม่ก็กลับมาเล่าให้เราฟังว่า ไปถามคนแถวนั้นมา ได้ความว่าตะเกียงดวงนี้น่าจะเป็นตะเกียงที่เอาไว้จุดเชิญดวงวิญญาณที่คนจีนมักใช้ในพิธีศพ แล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่เสานี่แหละ เท่านั้นละ่ะ เรากับแม่ขนลุกเลย จากนั้นมาแม่เราก็ไม่กล้าไปหยิบของเก่าอะไรมาอีกเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเก่า ของมือสองทุกอย่าง อาจเคยมีเจ้าของ หรือประวัติที่น่ากลัวที่เราอาจไม่รู้มาก่อนก็ได้ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆจากช่องจุติ CHANNEL ของเราด้วยนะคะ